สรุปข่าวเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 หนองคายบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันปฏิบัติการตรวจยึดจับกุมรถจักรยานยนต์เสียงดังแต่งซิ่งได้จำนวน 18 คัน หลังได้รับการร้องเรียนจากประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนรำคาญจากรถจักรยานยนต์เสียงดังในยามค่ำคืนในขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายให้ประชาชนแจ้งเบาะแสได้ที่สถานีตำรวจและที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง จังหวัดหนองคายร่วมกับวัดโพชัยพระอารามหลวงจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อสวดสาธยายถวายเป็นพระราชกุศลถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววัน สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายจัดประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดจังหวัดหนองคายครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2566 สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดหนองคายจัดอบรมจัดซื้อจัดจ้างโปร่งใสอาหารกลางวันนักเรียนไทยปลอดทุจริตตามโครงการแก้ไขปัญหาการทุจริตในพื้นที่เพื่อให้ผู้รับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างได้อย่างถูกต้องเป็นไปตามระเบียบและกฎหมาย ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเปิดงานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุบางพวนประจำปี 2566 ที่วัดพระธาตุบางพวนจัดให้มีขึ้นในระหว่างวันที่ 1-5 กุมภาพันธ์ 2566 เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีน้อมสักการะพระบรมธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้คงอยู่สืบไป จังหวัดหนองคายจัดการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One จังหวัดหนองคายประจำปี 2566 เพื่อส่งเข้าประกวดในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดนครราชสีมาที่จัดให้มีขึ้นในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 ต่อไป ชาวหนองคายกว่า 500 คนร่วมพิธีบวงสรวงและร่วมกันรำถวายพระธาตุล่าหนองหรือพระธาตุกลางน้ำจำลองในงานสมโภชองค์พระธาตุล่าหนองที่เทศบาลเมืองหนองคายร่วมกับชุมชนวัดธาตุและชุมชนในเขตเทศบาลเมืองหนองคายจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 3-5 กุมภาพันธ์ 2566 รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกติดตามการดำเนินการโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอพลพิสัยและอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายเพื่อให้การขับเคลื่อนโครงการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเห็นเป็นรูปธรรม องคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อจังหวัดหนองคายที่มีความก้าวหน้าในการพัฒนาโรงพยาบาลให้เป็นศูนย์ความเป็นเลิศด้านการส่องกล้องและผ่าตัดด้วยกล้องวิดีทัศน์ของภาคอีสานตอนบนและยังเปิดศูนย์บริการการแพทย์ทางไกลที่ให้บริการแก่ผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกลช่วยเข้าถึงบริการที่สะดวกและลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง จังหวัดหนองคายโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายเปิดโครงการลานวัฒนธรรมสร้างสุขจังหวัดหนองคายเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูสืบสานและต่อยอดศิลปะวัฒนธรรมที่ดีงามของท้องถิ่นโดยการนำมิติทางวัฒนธรรมมาสร้างกิจกรรมออกกำลังกาย เทศบาลเมืองหนองคายและบริษัท RSS 2016 จำกัดลงนามสัญญาจ้างก่อสร้างปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเคเบิลใต้ดินงานด้านโยธา บริเวณถนนมีชัยช่วงตั้งแต่แยกดอนแดงถึงแยกตลาดวัดธาตุจังหวัดหนองคายระยะทางประมาณ5กิโลเมตรที่จะใช้ระยะเวลาในการดำเนินการทั้งหมด360วัน สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดหนองคายจัดอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรและการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนเพื่อการรับรู้จิตสำนึกความตระหนักด้านความปลอดภัยและร่วมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย สมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับจังหวัดหนองคายจัดการแข่งขันร่มร่อนชิงแชมป์ประเทศไทยและนานาชาติสานสัมพันธ์อาเซียนครั้งที่ 7 AFA เอเชียลีกประจำปี 2566 มีนักกีฬาจาก 11 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ 10-14 กุมภาพันธ์ 2566 โดยมีพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2566 และมีพิธีปิดการแข่งขันพร้อมมอบรางวัลในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 เทศบาลตำบลหาดคำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเปิดทุ่งทานตะวันยักษ์พื้นที่กว่า 8 ไร่รับเทศกาลวันแห่งความรักตามโครงการท่องเที่ยววิถีถิ่นคืนชีวิตชีวาสู่ชุมชนเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนสร้างรายได้เสริมให้กับประชาชนและส่งเสริมความสามัคคีในชุมชนลดความเหลื่อมล้ำ จังหวัดหนองคายจัดงานวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบการก่อตั้งเป็นปีที่ 69 โดยมีพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงประจำกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดหนองคายและกำลังพลร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตน บรรยากาศการท่องเที่ยวก่อนวันแห่งความรักที่จังหวัดหนองคายคึกคักวัยรุ่นหนุ่มสาวคู่รักกลุ่มเพื่อนและนักท่องเที่ยวแห่ชมทุ่งดอกทานตะวันยักษ์ของเทศบาลตำบลหาดคำที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งเต็มทุ่งกว่า8ไร่ตลอดทั้งวันเพื่อถ่ายรูปคู่กับดอกทานตะวันยักษ์สะพานไม้ไผ่และจุดเช็คอินก่อนจะแชร์เข้าไปในโลกโซเชียล จังหวัดหนองคายจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือในการคัดแยกขยะรักษาสิ่งแวดล้อมในศาลากลางจังหวัดหนองคายระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายกับหัวหน้าส่วนราชการและหัวหน้าหน่วยงานที่มีสำนักงานตั้งอยู่ภายในศาลากลางจังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคายจัดแถลงข่าวการจัดงานวันฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี196ปีเมืองหนองคายและงานกาชาดปี 2566 ที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 5-13 มีนาคม 2566 ซึ่งในปีนี้ได้จัดให้มีการแสดงแสงเสียงสงครามปราบฮ่อและการจัดการแข่งขันกีฬาปราบฮ่ออีกครั้ง หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำสิ่งของมาร่วมบริจาคให้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดหนองคายในงานวันรวมน้ำใจสู่กาชาดประจำปี 2566 เพื่อนำไปใช้เป็นรางวัลให้กับร้านมัจฉากาชาดที่จะมีขึ้นในงานฉลองอนุสาวรีย์ปราบฮ่อใต้ร่มพระบารมี 196 ปีเมืองหนองคายและงานกาชาดพุทธศักราช 2566 กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรณรงค์ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ในพื้นที่รับผิดชอบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหารถวายแด่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าร่วมสอบบาลีสนามหลวงและกรรมการกำกับห้องสอบในการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่ 1 ครั้งหลังระหว่างวันที่ 15-17 กุมภาพันธ์ 2566 ในส่วนภูมิภาครวมทั้งสิ้น 83 สนามสอบซึ่งสำนักเรียนคณะจังหวัดหนองคายมีพระภิกษุสามเณรเข้าสอบบาลีสนามหลวงในครั้งนี้จำนวน 1,078 รูปโดยจังหวัดหนองคายได้จัดให้มีพิธีถวายภัตตาหารพระราชทานครบทั้ง 3 วัน กำลังพลจิตอาสาพระราชทานหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 ร่วมกับส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายสร้างฝายชะลอน้ำที่ลำห้วยไห่บ้านศรีวิไลหมู่ที่ 7 ตำบลโพตากอำเภอโพตากเพื่อช่วยกักเก็บน้ำไว้ใช้เป็นแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคน้ำทำการเกษตรและการปศุสัตว์ในช่วงฤดูแล้ง สมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายและจังหวัดหนองคายจัดการแข่งขันร่มร่อนบินลงเป้าแม่นยำเวิลด์คัพณสนามแข่งขันกีฬาทางอากาศชั่วคราวผาตากเสื้ออำเภอสังคมจังหวัดหนองคายมีนักกีฬาจาก 16 ประเทศจำนวน 89 คนเข้าร่วมการแข่งขันโดยมีพิธีเปิดการแข่งขันในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 และมีพิธีปิดการแข่งขันพร้อมมอบรางวัลในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 จบสรุปข่าวเด่นประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ผลิตโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคาย